โอเคครับ ก็กราบสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GG วกทีวีด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online Fractured Daydream ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่กับช่วง GG รีวิวตัว FD เข้าสู่ part ที่ 9 กันแล้วนะครับ ก็สำหรับคำเดิมจาก part ที่แล้วนะครับ ทางเราได้ทำการรีวิวเจ้าอาซึนะชุดไอดอลจาก Sword Art Online Memory Defect ซึ่งรู้สึกว่าเป็นอาซึนะสมัยตัวละครสี่ดาวใช่ไหมซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้าไม่ตายก็ตามในเกม MD เลยคือจะเป็นการ กระโดดขึ้นฟ้าแล้วก็ยิงยิงยิงแล้วก็ทำท่าหัวใจ ซึ่งแบบโอ้โหคือแบบพอมาอยู่ใน Fracture คือแบบแอนิเมชันสวยมาก แน่นอนว่าด้วยความที่มันคือ skin เปลี่ยนไม่ตายใช่ไหมแน่นอนว่าทางอาสนะก็ถูกเปลี่ยนนะ จากโจมตีเดี่ยวกลายเป็นโจมตีหมู่แทน ซึ่งเอาจริงๆมันก็ดีนะ โจมตีหมู่แทนนะครับผมแต่ก็อาจจะมีข้อเสียนิดนึง แต่ว่ายอมรับว่าแอนิเมชัน ไม่ตายถือว่าทำดีมาก ถึงแม้ว่าส่วนตัวผมนั้นอยากจะรอซื้อ skin โจรสลัดของชินอนมากกว่า แต่ก็ตามนั้นครับด้วยความที่อ่ะไหนๆก็เป็น skin ของ Memory Defect แล้วอะเราก็ต้องซื้อเนาะเพราะว่าไหนๆก็เป็นเกมที่เรารักและชอบนั่นนู่นนี่นั่นเองนะครับผมเนาะก็สำหรับ part ที่แล้วก็คือ part ที่ 8 เนาะใครที่ยังไม่ได้ดูก็ฝากรบกวนช่วยดูด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนาะโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ 9 กันแล้วเองนะครับผมเนาะต้องบอกเลยนะครับว่าสิ่งที่ผมจะมารีวิวนี้เป็นสิ่งที่ มันอัปเดต ตั้งแต่วันที่ 25 แล้วแต่ว่าทางผมเนี่ยเพิ่งได้มีโอกาสไลฟ์จบเมื่อวันที่ 27 ที่ผ่านมา ซึ่งสิ่งที่เราจะมารีวิววันนี้ผมมีชื่อว่า DLC Season 4 นะครับผมเนาะพอพูดถึง DLC Season 4 แล้วก็แน่นอนนะครับว่ามี 2 ตัวละครใหม่ที่มาใน DLC Season 4นั่นเองนะครับผมเนาะซึ่ง 2 ตัวละครที่เรากำลังพูดถึงอยู่ตอนนี้ก็คือมิโตะจังและอลิส อยู่ที่เท่าลิงกันเองนะครับ ก็ตามที่คุณผู้ชมได้ยินก็คือเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการรีวิวเจ้ามิโตะจาก Sword Art Online Progressive และอลิส ชุดหูแมวหรือว่าCat Knight Alice จาก Sword Art Online Unital Link นะครับผมเนาะจริงๆ Unital Link นี่คือยังไม่ได้ทำเป็นอนิเมะเนาะแต่ว่า อยู่ในนิยายนะครับผมแน่นอนนะครับว่า Unital Link ตอนนี้คือยังทำไม่จบนะ บ้านเราก็เงียบกริบเลยไม่รู้ว่าจะมี ตัวแทนไหนจะมาแปลหรือเปล่า นะครับผมเนาะโอเค ก็ หน้าตาตัวละครประมาณนี้นะครับผมเนาะ นี่ตามนี้เลยนะครับผมเนาะก็ตามที่บอกเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการรีวิวเจ้า2ตัวนี้กัน นะครับผมเนาะโอเค ก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็รบกวนช่วยฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนาะคำเตือนถ้าเกิดคลิปนี้มีการพูดผิดลิ้นพันประการใดกราบขออภัยคุณผู้ชมด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนาะแล้วก็ขออนุญาตขายของหน่อยก็แล้วกันนะครับผมเนาะก็คือตอนเนี้ยทาง Sword Art Online Fractured Daydream ตอนนี้เขากำลังลดราคาอยู่นะครับผมเนาะซึ่งเขาเริ่มลดราคาตั้งแต่เมื่อวานนี้ถ้าจำไม่ผิดนะเริ่มลดตั้งแต่ เมื่อวานนี้ก็คือวันน่าจะวันที่ 27 ยาวจนถึงวันที่ 31 เลยนะครับผมเนาะสำหรับใครที่สนใจอยากซื้อ Sword Art Online Fractured Daydream ราคาถูกก็สามารถซื้อกันได้เลยนะครับผมเนาะอ่ะสำหรับแพ็คปกตินะผมจาก 1,790 เหลือ 1,181.40 สตางค์ แพ็ค Deluxe Edition จาก 2,390 เหลือ 1,673 บาท Premium Edition จาก 2,790 เหลือ 1,953 ใครสนใจก็สามารถจัดกันได้เลยถึงวันที่ 31 นี้ ส่วน DLC ไม่มีการลดราคานะครับ ราคาไหนราคานั้นเลยนะครับผมเนาะ ส่วน DLC 4ที่ผมกำลังจะรีวิวอยู่ตอนนี้นะครับ ราคาประมาณ 499 บาท ก็ตีไปประมาณ 500 บาทต่อ DLC เองนะครับผมเนาะ ก็ใครสนใจสามารถจับจองเป็นของตัวเองกันได้เลยนะครับผมเนาะ โอเค มา เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการรีวิวเจ้ามิโตะและน้องอลิสชุด Digital Link เลยกันแล้วกันนะครับ ว่าทั้ง2ตัวละครตัวนี้แอนิเมชันและความสามารถเป็นไงนะครับผมเนาะโอเคนั้นก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาลุยกันเลย let's go
どんなバトルになるのかな。みんなよろしくね。
อ่ะโอเคก็เริ่มตั้งแต่ตัวละครตัวแรกที่เราจะมารีวิวเลยกันแล้วกันก็คือน้องมิโตะจาก Sword Art Online Progressive นั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะอย่างแรกก็เลยครับผมสำหรับน้องมิโตะจังเป็นประเภทสาย fighter เองนะครับผมเนาะแล้วก็อันนี้คือ โดยรวมของตัวละครมิโตะจังนะครับผมเนาะไม่รู้ทำไมนะพอมีตัวละครใหม่ก็ตามเนี่ยชอบให้ใส่ชุดนักเรียนตลอดแล้วประเด็นคือพอมิโตะใส่ชุดนักเรียนนะโคตรเข้ากับตัวละครชิบเป๋งเลยนะครับผมเนาะอ่ะโอเค เรามาดูรายละเอียดความสามารถตัวละครเลยกันแล้วกันนะครับว่าโดยรวมของตัวละครมิโตะเป็นไงอ่ะเริ่มตั้งแต่ skill คลิกซ้ายคลิกขวาละกันนะผมเนาะถ้าเกิดมิโตะกด คลิกซ้ายครั้ง skill มีชื่อว่า Cross More นะครับผมเนาะก็จะเป็นการฟันรูปแบบตัว X แล้วก็คลิกขวาค้างจะเป็นการใช้ skill ที่มีชื่อว่า Moonlight นั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะมาเริ่ม สำหรับคลิกซ้ายครับผมทำ combo ได้5ฮิตนั่นเองนะครับผมเนาะคลิกซ้ายค้างนะครับ ประมาณ2ฮิตเนาะ ต่อมาคลิกขวานะครับ ประมาณ2ฮิตนั่นเองนะครับผมคลิกขวาค้างนะครับ ซึ่ง ความสามารถของ skill ขวาคือมันจะเป็นการโหนขึ้นใช่ไหมซึ่งแน่นอนนะครับว่าระหว่างนั้นเราสามารถทำ combo ได้ด้วยเองนะครับผมซึ่งมันเป็นอะไรที่ ดีมากเลยนะใครอยาก combo กับอากาศพร้อมกับ skill 1 2 3เนี่ยคุณก็สามารถใช้ได้โดยการที่คุณผู้ชมกดคลิกขวาค้างได้เลยนะครับผมเนาะอ่ะโดยรวม skill คลิกซ้ายคลิกขวา <laughs> คลิกซ้ายคลิกขวาประมาณนี้เองนะครับผมเนาะแล้วมาจาก skill ที่1ครับผมมีชื่อว่า Tornado Edge นะครับผมเนาะก็จะเป็นการแกว่งเคียวอย่างรวดเร็วเพื่อสร้างพายุ หมุนดูดศัตรูจะเป็นการสร้างพายุแล้วก็ เป็นการดูดศัตรูให้เข้ามาหาตัวมิโตะนะครับผมเนาะและที่สำคัญ skill ที่1จะเป็นการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่แพ้ธาตุลมนั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะไป ก็ตามที่คุณผู้ชมเห็นเลยคือจะเป็นการสร้างคลื่นพายุ นะผมซึ่งระหว่างนั้นนะถ้าเกิดว่ามี monster อยู่ใกล้ๆกับมิโตะเนี่ย ตัว monster เนี่ยก็จะถูกดูดเข้ามาหามิโตะด้วยแล้วก็พอวนเสร็จปุ๊บก็เข้ามาตีทันทีเลยมานี้เองนะครับผมเนาะหลักๆ skill ที่1ประมาณนี้เองนะครับต่อมา skill ที่2มีชื่อว่า Metal Plane นะครับผมก็จะเป็นการปล่อย คลื่นสัญญาณขนาดกว้างมอบ debuff เพิ่มความเสียหายที่ได้รับให้กับศัตรูที่โดนโจมตีนะครับผมเนาะ skill 2 let's go
これなら強くならなくちゃ。
skill ที่2ประมาณนี้เองครับผมเนาะแน่นอนหลังจากที่มิโตะฟันเสร็จใช่ไหมครับศัตรูที่โดนโจมตีก็จะโดนสถานะลด defense เพื่อให้ที่ตัวละครตัวเราเนี่ยสามารถโจมตีได้แบบแรงๆได้นั่นเองนะครับผมเนาะก็หลักๆ skill 2ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อมา skill ที่3มีชื่อว่า Crimson Hitter นะครับผมเนาะก็จะเป็นการโจมตีอย่างต่อเนื่องรวดเร็วด้วยเคียวด้ามยาวเด่งนะครับผมเนาะโอเคไป
小さく。
skill 3 8ทีนั่นเองนะครับผมเนาะก็สลับโดยรวมของ skill ที่3ประมาณนี้เองนะครับผมต่อมา skill ติดตัวของมิโตะนะครับผมมีชื่อว่า Change Move นั่นเองนะครับผมเนาะก็เท่าที่ผมสังเกตมาคือคุณผู้ชมสังเกตไอคอนของ มิโตะใช่ไหมมันจะเป็นสัญลักษณ์โซ่ซึ่งความสามารถนั่นก็คือจะเป็นการ โหนก็คือมิโตะสามารถโหนไปที่ไหนก็ได้โดยการที่เรากดปุ่ม C ค้างนะครับอย่างเช่นผมอยากโหนไปตรงนี้ใช่ไหม ชาร์จปั๊บ ซึ่ง ความสามารถของเจ้าโซ่นี้คือคุณผู้ชมสามารถเอาไปใช้กับ monster ได้นะสมมติผมไปหา monster ใช่ไหมเดี๋ยวผมหา monster ก่อน จริงๆนะคุณผู้ชมจะเอาไปโหน กับกำแพงหรืออะไรก็ได้
逃がさない。
ก็คือสมมติว่าเฮ้ยคุณขี้เกียจเดินหรือว่าแบบเฮ้ยเราต้องการเดินให้เร็วที่สุดอะเราก็ใช้อันนี้ไป นะครับ
何か拾ったわ。
มีรูนวะ เดี๋ยวหา monster แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวลองดูให้นี่สมมติผมใช้กับตัวนี้ใช่ไหม
モンスターに気をつけて。逃がさない。
นี่เห็นไหม
逃がさない。
นี่พอโหนปุ๊บจะทำให้มอนรู้สึก stun นิดนึงนะครับเดี๋ยวหาไปดูปุ๊บ เดี๋ยวใช้ดูเดี๋ยวใช้ดู
逃がさない。
นี่ ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าเฮ้ยเราหลบไม่ทันใช่ไหมเราก็สามารถใช้โซ่หลบศัตรูได้เป็นไงนี่เป็นไงทำให้มอนรู้สึก stun นิดนึงนะครับผมเนาะก็ลักษณะ skill ติดตัวของมิโตะประมาณนี้ หรือว่า skill C แหละไว้ง่ายนะครับผม ไปกลับไปที่เดิมของเราดีกว่า
いけいけ。
มีโซ่อยู่แล้วทำไมไม่ใช้โซ่วะ มาปิดท้ายด้วย skill ไม้ตายครับผมมีชื่อว่า
何か仕掛けてくるかも。
Violet Punishing ใช่ไหม เดี๋ยว Violet Punishing Mage นะครับผมเนาะก็จะเป็นการโจมตีอย่างรวดเร็วจากนั้นจะสร้างขึ้นกระแทกในขอบเขตที่กว้างเพื่อสร้างความเสียหายรุนแรงนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคไป
ダウンした。
ลุย
今よ、私が叩く。
skill ไม้ตายประมาณนี้นะครับผมเนาะก็ประมาณ 10 ฮิตนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกนั่นก็คือ Passive Skill คุณผู้ชม <laughs> เอาตรงๆนะผมยอมรับตรงๆเลยนะครับว่าตั้งแต่ DLC 3เนี่ยทั้งซาจิและฟิเลียเนี่ยผมขอยอมรับตรงๆเลยนะครับว่าผมลืมพาคุณผู้ชมดูจริงๆนะครับว่าจริงๆแล้วผมต้องพาคุณผู้ชมดู Passive Skill ด้วยนะว่าเฮ้ย Passive Skill ของแต่ละตัวละครยังไงสำหรับ Passive Skill ของตัวละครมิโตะจังครับผมก็ความสามารถประมาณนี้ก็คือเมื่อใช้คริสตัลฟื้นฟูจะมอบ HP จะคงเหลือ1เป็นจำนวน1ครั้งเมื่อได้รับความเสียหายแบบถึงตายให้แก่สมาชิกทุกคนปาร์ตี้ก็คือเท่าที่สังเกตมาก็คือสมมุติว่าเราใช้คริสตัลแล้วใช่ไหมแล้วทีนี้พอเราตีถึงตายใช่ไหมมันจะมีจังหวะหนึ่งที่ เหมือน passive skill ของมิโตะเนี่ยจะช่วยให้เราเลือดเหลือ1ก็คือปกติอะเราควรตีตายใช่ไหมแต่กับการ passive skill ของมิโตะคือพอเราโดนมอนตีแบบไม่มีจังหวะหลบจริงๆใช่ไหมเขาก็จะมอบ buff มอบ buff เลือดเหลือ1จำนวน1ครั้งอะไรประมาณนี้ซึ่งเอาจริงๆก็มันถามว่ามันดีไหมมันก็ดีนะครับสำหรับ passive skill ของมิโตะประมาณนี้กันแล้วกันแน่นอนนะครับว่าการที่คุณผู้ชมจะสามารถใช้ passive skill ของตัวละครตัวนั้นตัวนี้ได้ก็คือคุณผู้ชมต้องฟาร์มให้ถึงเวลประมาณ 30 เป็นต้นไปนั่นเองนะครับผมเนาะก็หลักๆตัวละครของมิโตะจะประมาณนี้ครับผมเนาะก็ขออภัยที่รีวิวใน part นี้อาจจะดูแปลกๆบ้างเพราะว่าส่วนตัวผมลืมพูดถึง passive skill จริงๆนะครับว่าเฮ้ย passive skill ของ มิโตะเนี่ยเป็นไงนะครับผมเนาะ ก็ ตัวละครต่อมา ที่เราจะมารีวิวกันนั่นก็คือน้องอลิสชุด Unital Link นั่นเองนะครับผมเนาะสำหรับ Passive Skill ของอลิส Unital Link ครับผมมีชื่อว่าองค์ความรู้ของวิชาศักดิ์สิทธิ์นะครับผมเนาะสำหรับความสามารถของอลิสชุด Unital Link ก็คือจะเป็นการเพิ่มความเสียหายจาก skill ขั้นสูงที่มีธาตุแม้จะโจมตีด้วยธาตุที่มีความต้านทาน ก็จะทำให้ไม่สามารถลดค่าความเสียหายได้ ก็คือว่าง่าย passive skill ของอลิสคือมันตีไม่สนธาตุไว้ง่าย <laughs> สมมติว่า เราเจอธาตุที่เราแพ้ใช่ไหม ก็คือเหมือนเขาสื่อประมาณว่าถึงแม้ว่าเราจะตีธาตุที่ศัตรูมันต้านทานกับเราใช่ไหมเราก็ไม่สนครับ <laughs> เราก็ไม่สนครับ เราก็ตีได้ดีแล้วก็เรื่อง damage ที่เราโดนเนี่ยน่าจะไม่โดนอะไรเยอะมากนะครับผมเนาะก็คือเหมือนเป็น passive ที่แบบดีมากๆเลยนะเป็น passive ที่แบบต้านทาน แล้วถ้าเกิดยิ่งเจอธาตุที่เราชนะเนี่ย มันก็จะยิ่งแรง แบบไม่สนอะไรเลยอะไรมานี้แต่ถ้าเกิดว่าเราเจอธาตุที่แบบ เฮ้ยมันต้านทานเราอะก็จะทำให้ไม่สามารถลดความเสียหายได้ ก็คือปกติอะเราจะโดนเยอะ แต่อันนี้คือจะโดนน้อยลงเลยมานี้นะผมเท่าที่ผมเข้าใจนะ ถ้าเกิดว่าใครที่เข้าใจ passive skill ไวขึ้นก็ตามนั้นส่วนผมก็พยายามปรับความเข้าใจนะว่ามันหมายถึงอะไรนะครับผมเนาะอ่ะสำหรับ passive skill ของ Alice ชุด Unital Link ประมาณนี้ก็แล้วกันนะผมเนาะโอเคงั้นก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมกันได้เลยนะครับ
参ります。私の実力お見せしましょう。
อ่ะโอเคก็ตอนนี้ทางผมก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับผมเนาะก็อยากจะบอกว่าก่อนหน้านี้ผมไปแอบเก็บเกรดไม่เก็บเกรด skill C มาเพราะว่าskill C ของอันนี้คือมันต้องทำการเก็บเกรดจากการโจมตีเนาะก็อ่ะไปแอบเก็บเกรดมาให้เองนะครับผมเนาะอ่ะโอเค เรามาเริ่มรีวิวกันเลยกันแล้วกันนะครับว่าแต่ละความสามารถของอลิสเป็นไงนะครับผมเนาะสำหรับการโจมตีกดคลิกซ้ายค้างนะครับก็จะเป็นการใช้ skill ที่มีชื่อว่าผ่าอัศนีชั่วพริบตานะครับผมเนาะกดคลิกขวาค้างจะเป็นการใช้ skill ที่มีชื่อว่า วายุน้ำเงินสะบัดนะครับผมเนาะส่วนอลิสตัวนี้ก็เป็นประเภทสาย mage นั่นเองนะครับผมเนาะต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า อวตารตัวนี้เป็นอวตารคนละร่างนะถ้าเกิดของอลิเซชันก็เป็นอลิเซชันส่วนอวตารของอลิสตัวนี้จริงๆมันคืออวตาร LO นะเผื่อใครเข้าใจผิดว่าเฮ้ยมันเป็นชุดของ Digital Link หรือเปล่าความเป็นจริงคือไม่ใช่นะครับเป็นอวตาร ALO เลยเพราะว่าถ้าเกิดเป็น Digital Link จริงอะไรคือการที่มีปีก <laughs> ใช่ไหมก็เลยแบบคืออย่างนี้ดีกว่าอวตารที่อลิสใช้มันเป็นอวตาร ALO แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นการเปิดใช้งานครั้งแรกเนี่ยมันเปิดใช้งานในฐานะในภาคของ Digital Link เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครที่ตามนิยายเล่มที่
機が熟したようです。
21 เนาะก็จะเห็นว่ามีการเปิดตัวอลิสร่างใหม่นั่นก็คือร่าง ALO นะครับผมเนาะหรือว่า Cat Knight <laughs> Cat Knight Alice แมวอลิส <laughs> อัศวินแมวอัศวินแมวอลิสนะผมใช้ชื่อนี้เลยนะผมเพราะว่าด้วยความที่นะ มันยังไม่มีอนิเมะก็เรียกว่าเรียกชื่อว่า แมวอัศวินก่อนก็แล้วกัน <laughs> ชื่อง่ายดีเพราะว่าด้วยความที่นะมันมีหูแมว นะผมซึ่งเอาจริงส่วนตัวผมชอบชุดนี้มากเลยนะตั้งแต่ที่เห็นแรกคือแบบหุย มันเป็นชุดที่เท่กว่าชุดอลิสปกติอีกนะคือมันดูมีความแบบมันดูมีความเป็นอัศวินแล้วบวกกับผสมแบบ LO แล้วก็ดูชุดดิคือผมชอบชุดมากเลยนะ คือเป็นการผสมผสานระหว่าง ALO กับ Alicization ได้ลงตัวมาก บวกกับมีหูแมวสุดน่ารักแล้วก็คุณดูดาบดิ ดาบเท่ๆ ดาบเท่มากนะครับแคปรูปแป๊บนึงมันต้องใช้นะครับอ่ะโอเคมาแล้วก็อย่างแรกกันเลยตามสไตล์ตัวละคร ALO เนาะเราก็จะสามารถบินได้เช่นกันนะ เราสามารถบินได้นะครับผมเนาะแล้วก็ ลักษณะปีกประมาณนี้นะครับนี่จะเป็นปีกสีทองนั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะมาลุย สำหรับการฟันปกติก็ประมาณ5ขีดใช่ไหม ประมาณ5ขีดครับผมคลิกกดคลิกซ้ายค้างนะครับ ต่อมากดคลิกขวานะครับ ประมาณ3ขีดนั่นเองนะครับผมคลิกขวาค้างนะครับ นี่โคตรเท่เลยซึ่งคลิกขวาค้างนี่ก็มีความเป็นเหมือนกับบิโตะนะก็คือจะเป็นการฟันให้ทำให้ศัตรู กระโดดขึ้นแล้วก็ระหว่างนั้นเราก็สามารถทำคอมโบได้นั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะแล้วมาแต่ skill ที่1ครับผมมีชื่อว่า Magic Cylinder นะครับผมเนาะก็จะเป็นการสร้างคลื่นพลังงานด้วยเวทมนต์ตรงตำแหน่งที่เราสามารถกำหนดได้เองนะครับผมเนาะก็คืออารมณ์เหมือน skill ของ ไม้ตาลีฟาหรือไม่ก็ skill ของโอเบรอนน่ะที่เราสามารถกำหนดวงได้ว่าเราต้องการให้ skill เนี้ยไปวางตรงไหนนั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะมา นี่ยกตัวอย่างประมาณนี้นะครับเห็นไหม นี่เราสามารถเลือกวงได้เลยพอเราเลือกวงปุ๊บกดคลิกซ้ายผม ซึ่งสำหรับ skill ของอันนี้คือจะเป็นการแบบเหมือนเป็นการเป็นวงเป็นวงไฟเป็นวงไฟระหว่างนั้นคือ ศัตรูก็จะโดนโจมตีแต่ว่า damage อาจจะไม่ได้แรงมากแต่ก็แรงอยู่นะครับผมอันนี้คือ skill ที่1ต่อมา skill ที่2มีชื่อว่า เจอริสเบดเจออะไรวะ เจอริสใช่ไหมเจอริสเบรกนะครับก็จะเป็นการสะสมพลังแล้วโจมตีด้วยท่าสายฟ้าหากกดปุ่มค้างเพื่อชาร์จพลัง จะเป็นการสร้างความเสียหายและระยะโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับผมเนาะซึ่งแน่นอนนะครับว่า skill ที่2จะเป็นการสร้างสถานะสายฟ้าและแน่นอนนะครับว่าศัตรูไหนที่เพชรสายฟ้าก็น่าจะโดนแรงนะครับผมเนาะอ่ะโอเค skill ประมาณนี้ก็คือเราสามารถกดค้างได้นะ นี่ลักษณะ skill มานี้ก็ตามที่เขาบอกคือยิ่งชาร์จยิ่งไกลและก็ยิ่งแรงนะครับ แป้มโอ้โห คุณดูแอนิเมชันดิ โคตรสวยนะครับผมเนาะก็อารมณ์เหมือน skill ที่พวกชาร์จทั้งหลายเช่น Vorpal Strike ของคิริโตะยูกิอะไรมาในที่แบบ มันสามารถชาร์จได้อะไรมานี้ครับผมซึ่งเอาจริงๆผมชอบนะ ผมชอบนะ skill ที่มันสามารถชาร์จได้นะผมเนาะเดี๋ยวรอดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมเนาะ
消え去れ。
แอนิเมชันเหมือนเดิมนะก็เหมือนจะมีการชาร์จเหมือนเดิมก็คือชาร์จประมาณ3ขั้น นะผมเนาะยิ่งชาร์จยิ่งแรงอะไรมานี้เองนะครับผมเนาะต่อมา skill ที่3ก็ผมมีชื่อว่า Wind Bloom นะครับก็จะเป็นการฟันต่อเนื่องห่อหุ้มด้วยเวทมนต์ดอกไม้สร้างความเสียหายธาตุลมและมีโอกาสทำให้ศัตรูติด stun ซึ่งแน่นอนนะครับว่าสำหรับ skill ที่3ก็จะเป็นการสร้างสถานะให้กับศัตรูธาตุลมนะก็ ใครที่เจอศัตรูธาตุลมก็เอาไปใช้กันได้เลยนะครับผมแล้วก็ตามที่เขาบอกนะมีโอกาสทำให้ศัตรูติด stun ได้เช่นกันนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคไป นี่แอนิเมชันประมาณนี้นะผมเนาะก็สำหรับ skill ที่3ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะต่อมา skill C นะครับผมเนาะหรือว่า skill ติดตัวเองนะครับผมที่ผมเรียกกันนะสำหรับ skill ติดตัวของอลิสครับผมมีชื่อว่า Element Fusion นะครับผมเนาะก็อารมณ์เหมือนตัวละครอลิสตัวเก่าเลยคือจะเป็นการสะสมเกจนะผมเนาะซึ่งความสามารถของอลิสก็คือเมื่อเราเปิดใช้งานใช่ไหมก็จะเป็นการสร้างความเสียหาย ต่อธาตุจุดอ่อนอย่างแน่นอนแล้วก็ลดความเสียหายจากธาตุด้วยเองนะครับผมเนาะ เรามาดูด้วยกันนะครับว่าแอนิเมชันเป็นไงนะครับผม3 2 1
手加減はできませんよ。
นี่คนดูดาบโอ้โหดาบสีรุ้ง เย็ดเค เฮ้ยเดี๋ยวนะ คุณดูเอฟเฟกต์คุณดูเอฟเฟกต์กระจาย เฮ้ย เอฟเฟกต์กระจายสีรุ้งไหนขอดู skill อื่นดิ โอเคเท่าที่ผมสังเกตก็คือเหมือนมีการเพิ่มแอนิเมชันเข้ามาก็คือเวลาระเบิดใช่ไหม มันเปลี่ยนจากระเบิดปกติเป็นระเบิดสีรุ้งเว้ยเฮ้ยเอาเรื่องจัด ถือว่าแบบทำมาดีๆแล้วก็สวยมากๆเลยนะครับผมเนาะ ชอบชอบชอบนะครับผมแล้วก็ต่อมาปิดท้ายด้วย skill ไม้ตายมีชื่อว่า
よっ
Over
と
Web นะครับผมเนาะก็จะเป็นการโจมตี
はっ
ต่อเนื่องอย่างเฉียบคมและหนักหน่วงเกจ Element Fusion ก็จะเพิ่มสูงสุดเมื่อเปิดใช้งานและฟื้นพลัง
よっ
HP ของตนเองเป็นจำนวนหนึ่งคือถ้าพูดง่ายๆก็คือไอ้
刈り取る。
skill ไม้ตายของอลิสอะ ถ้าเราเปิดใช้งานแล้วใช่ไหม น้องอลิสก็จะได้เพิ่มเลือดและที่สำคัญไอ้ skill ดาบคุณผู้ชมเห็น skill ติดตัวไหมพอเราเปิดใช้งานปุ๊บ skill C
これなら
เขาจะเต็มหลอดทันที
なめるな。
ซึ่งเอาจริงๆไม่เคยเจอนะอ่ะ3 2 1ไป
新たな
เห็นไหมเต็มหลอดเลย นี่แอนิเมชันโอ้โห นี่เป็นไง พอเราเปิดไม้ตายปุ๊บเต็มหลอดเลยแล้วก็สามารถเปิดใช้งานต่อได้
行きますよ。
นี่
いよ。行きます。
เฮ้ยผมชอบนะ มันเป็นการ combo ได้แบบ โอเคเลยอ่ะดูดิ นี่ เอกซึคาริบ้านี่ โอ้โหชอบอ่ะ ชอบ skill นะ เอาจริงต้องขอยอมรับเลยนะครับว่าทั้งตัวละครมิโตะกับอลิสยูนิทัลนี้เป็นตัวละครที่น่าสนใจมากแต่ที่แน่คือ เป้าหมายของผมนะทำอลิสเวล50แน่ๆเพราะว่าส่วนตัวนะอยากได้ชุด <laughs> เพราะว่าชุดของอลิสยูนิทัลนี้เป็นชุดที่สวยมากๆเลยนะครับผมเนาะอ่ะหลักๆประมาณนี้เลยก็แล้วกันนะครับโอเคก็จบกันแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิว2ตัวละครตัวใหม่สำหรับ DLC ซีซั่น4นั่นก็คือมิโตะกับอลิสชุดยูนิทัลลิงนั่นเองครับผมเนาะก็เป็น2ตัวละครที่แบบอุ้ย รอบนี้ถือว่าทำมาได้น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมส่วนตัวผมอวยอลิสยูนิทัลลิงมากกว่าเพราะว่าเป็นตัวละครที่แบบเอ้ยผมชอบ skill ไม้ตายมากเลยที่แบบพอเราใช้ไม้ตายเสร็จใช่ไหมไอ้ตรง skill ติดตัวหรือว่า skill C อ่ะแม่งเต็มหลอดทันทีแล้วก็สามารถใช้ต่อได้เลยซึ่งแบบเฮ้ยถือว่าเอาเรื่องนะเนี่ยจริงๆมันมีข้อดีนะประหยัดพลังงาน แล้วพอเราใช้ไม้ตายเสร็จปุ๊บเราสามารถต่อ combo ด้วย skill 1 2 3ไปเลยซึ่งแบบเฮ้ยเอาจริงมันดีมากๆเลยนะครับผมเนาะก็สำหรับการรีวิว DLC ซีซั่น4ก็ประมาณนี้ก็ตามที่ผมบอกนะถ้าเกิดผมพูดอะไร ไม่รู้เรื่องขออภัยด้วยเพราะว่าทางผมก็พยายามพูด ตามความสามารถที่ตัวเองที่จะ ทำได้แล้วนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยกันละกันที่บางทีผมอาจจะพูดไม่รู้เรื่องบ้างนะครับผมเนาะแต่ก็พยายามที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อที่ให้คลิปมันดูออกมาดีที่สุดนะครับผมเนาะโอเคงั้นไปแล้วผม see you again next time goodbye เจอกันใหม่ใน part หน้าว่า part หน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันได้เลยนะจ๊ะโอเคงั้นก็ไปละ see you again next time goodbye ไปละลิ้นพัน เหนื่อย <laughs> ลิ้นพันที่ป่าอะไรกู